มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะเพราะผมว่า ผมมีตอนนั้นผมมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วผมหนักทำงาน พอทำงานแล้วผมก็ไม่สบายหนัก แล้วพ่อผมพ่อ
เป็นอะไรตอนนั้น
ก็ความดันอยู่นี่แผลซี่ทำอะไรไม่ได้ผมไม่มีบ้านผมจนบอกตรง
อ๋อ
อาศัยอยู่กับน้องชาย แล้วตอนที่ทุกวันนี้ผมไม่กล้าไปหาเพราะผมเคยผ่านไปบ้านเขาด้วยนะแต่ผมไม่กล้าลงเพราะน้องชายผมมีรถใช่ไหมเพราะว่ามันจนไม่มีตังค์อ่ะไม่กล้าไปหาลูก
ไม่ได้หวังที่ว่าจะต้องมาอยู่ดูแลจะต้องมาส่งเสียเราอะไรเงี้ยแค่เราอยากเจอเขาเฉยๆ
แล้วพ่อไม่คิดถึงเขาเหรอ
โธ่ยิ่งคิดถึงผมหาในเน็ตแต่หาชื่อเขาอธิกายเย็นสุขแต่หาไงก็ไม่เจอเขาไม่เล่นผมบนไว้เลยที่วัด วัดบ้านเคียนที่เขานับถือผมก็ไปบนมาผมไปถึงวัดเลย
บนว่า
บนว่าขอให้เจอลูกของเจ้ามาถวายของถวายอะไรบนหมดอะ
ตรึงใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ
ขอโทษมากที่พ่อไม่ทำนี้พ่อไปเพราะพ่อแย่พ่อไม่สบาย ต้องอาศัยเขาอยู่ผมไม่เคยลืมเลย แต่เราไอ้ความจนที่เราไม่กล้าไปเราอายกระดากอาย พอคิดถึงขนาดนี้นั่งอยู่ในใจแล้วถ้าเจอลูกสาวกูจะเอา เท้าตีนลูกหน้าพ่อบอกพ่อขอโทษจะคิดถึงขนาดนั้นเลย ลูกหมาลูกแมวยังเลี้ยงได้ลูกอะไรเลี้ยงไม่ได้คิดแค่นี้ไม่น้อยใจเลยไง
ความผิดพลาดที่ผ่านมาช่างมัน
ขอบใจมากนะ
ยินดีมากๆครับพ่อยินดีมากๆครับพ่อ
ลูกขอเจริญเจริญทุกคนนะ เจริญเจริญนะ
เพราะความลำบาก และปัญหาเรื่องสุขภาพ ทำให้พ่อไม่ได้กลับไปหาลูกอีกเลย ตลอด 22 ปีที่พลัดพราก พ่อยังคงคิดน้อยใจตัวเองที่ไม่สามารถดูแลลูกได้ แต่เรื่องราวในอดีตวางไว้ก่อนนะครับพ่อ เพราะสิ่งที่ลูกต้องการที่สุดตอนนี้ไม่ใช่เงินทอง แต่คือกำลังใจจากกอดของพ่อเท่านั้น ทางนี้ก็ทุกข์ ทางนั้นก็ทุกข์ แต่เมื่อสมการที่ขาดหายไปจากทั้งคู่ คือคำว่ากันและกัน คำตอบก็คือการพบเจอ มันจึงจะหักล้างความทุกข์กลายเป็นความสุขได้นะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า